วัสดีครับ สวัสดีครับนะ มาดูกันต่อพี่นะครับนะสำหรับรุ่นดวงดีหลวงปู่เถิงนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่เปิดตอนสุดท้ายนะครับของหลวงปู่เถิงนะครับหมดแล้วนะพี่นะ1ลังนะครับ ส่วนใครอยากได้ลุ้นนะครับลุ้นยังมีอยู่ประมาณ12ลุ้นนะครับสุดท้ายนะพี่นะลุ้นละ300 บาทเท่านั้นพี่ค่าจะส่ง50 บาทนะครับนะฮะ4ลุ้นนะครับผมให้ 1,000 บาทนะครับเฉพาะ EP นี้นะครับจัดให้พิเศษนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลุยกันพี่วันนี้เรามาเปิดกันนะครับ ทั้งหมดนะประมาณ 21 รายการนะพี่นะเต็มหน้ากระดานพอดีพี่นะ1กระดานเต็มๆนะครับนะวันนี้เรามาเปิดพร้อมๆกันเลยครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้พี่นะขอรูปภาพเพิ่มเติมก็ได้ทางไลน์ก็ได้นะครับนะ เดี๋ยวเรามาลุยรายการที่1กันเลยฮะ รายการที่1ครับเรามาลุยพร้อมๆกันนะพี่ชาย นะฮะ รายการที่เปิดมารายการที่เปิดมาพี่รายการนี้เนื้อซาตินไม่ตัดปีกครับโอ้โห เนื้อซาตินไม่ตัดปีกครับองค์แรกเปิดมาก็ทีเด็ดเลยครับ นี่ฮะ องค์แรกเปิดมาก็ทีเด็ดเลยครับพี่ โอ้โหสวยจริงๆฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข32ฮะ นี่ฮะ รายการนี้ขอ350 บาทนะครับรายการที่1นะครับ รายการที่2ครับมาลุยกันต่อฮะ รายการที่2เปิดมาเป็นเนื้ออัลปาก้าหน้ากากชุบทองนะครับต่อโค้ดดวงดีหลังแบบเลขโค้ดเบอร์หมายเลข35ครับ นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข35นะฮะ รายการนี้ขอ250 บาทพอพี่นะรายการที่2นะครับ รายการที่3ครับพี่ชายนะครับ บอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นหนึ่งรุ่นนะฮะสวยงามจริงๆฮะ รายการที่3นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะฮะต่อโค้ดหัวเสือเลขโค้ดเบอร์หมายเลข20นะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข20นะพี่นะหน้าหลวงปู่คมๆพี่ด้านหลังเป็นหลังแบบนะครับนี่ฮะหลังแบบ นะครับรายการนี้ขอ250 บาทนะครับรายการที่3ต่อมาครับรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เปิดมาเป็นรายการนี้เป็นเนื้อชุบเงินนะครับโอ้โหชุบเงินลงยาแดงพี่อย่างนั้นเนื้อเงินเลยฮะรายการนี้ขอที่350 บาทนะครับเลขโค้ดเบอร์เลข36รวมกันได้9นะครับ รายการนี้ขอ350นะพี่นะราคาจองรุ่นนี้ก็ตก300เลยพี่ชายนะครับน้องขอนิดนึงนะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับ รายการที่5นะครับขออนุญาตเปิดกันมาฮะรายการนี้เนื้ออัลปาต้าซาตินนะฮะคุยพื้นลงยาแดง นี่ฮะเดี๋ยวน้องเปิดให้ชมนะครับ นี่ฮะอัลปาก้า ลงยาแดงนะครับหน้ากากชุบน้ำทองนะครับ ดูความสวยกันพี่โอ้โห นี่ฮะดูความสวยนะพี่นะเลข code number หมายเลข31นะครับ นี่ฮะรายการนี้สวยๆพี่ชายนะครับรายการนี้เลข code number นะครับหมายเลข31นะครับรายการนี้เนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ ลงยาแดงนะครับหน้ากากชุบน้ำทองคำนะครับรายการนี้ขอ350บาทนะครับ ราคาจองรุ่นนี้นะครับอย่างที่น้องแจ้งไปนะครับอยู่ที่289บาทนะครับ นี่ฮะน้องขอ350บาทนี้ไม่แพงแน่นอนพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่6นะฮะ รายการที่6นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อชุบสามกษัตริย์ลายเสือฮะ นี่ครับ เนื้อสามกษัตริย์ลายเสือครับพี่นี่ เลข code number นะครับ เลข code number หมายเลข13ครับพี่นะครับรายการนี้ขอที่300นะรายการนี้ขอที่300บาทพอพี่นะครับรายการที่6นะครับ ต่อมาฮะรายการที่7รายการที่7เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับ เลข code number หมายเลข40ครับรายการนี้เนื้อ2กษัตริย์นะครับรายการนี้ขอเปิดไปพี่ที่300บาทนะครับลองเลือกกันได้เลยนะพี่นะลองเลือกกันได้เลยนะครับ เนี่ย รายการที่8นะครับ รายการที่8เปิดออกมาพี่รายการนี้เนื้ออัลปาก้า เนื้ออัลปาก้าซาตินตอกโคดไก่ดวงดีหน้ากากเพ้นเสมือนจริงเลข code number หมายเลข34ครับ เลข code number หมายเลข34พี่รายการนี้สวยๆพี่นะหน้ากากเพ้นเสมือนจริงพี่ตอกไก่ นี่ฮะด้านหลังนะครับเนี่ยเลข code number 34พี่รายการนี้ขอที่350บาทนะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่9รายการที่9เปิดออกมาพี่รายการนี้อัลปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาธงชาตินะครับเลข code number หมายเลข14นะครับเลข code number เลข code number หมายเลข19นะครับ นี่ครับให้ชมครับพี่ชายนี่ครับรายการนี้นะพี่นะนี่ รายการที่9พี่หน้ากาก2กษัตริย์เงินทองนะฮะเลข code number หมายเลข19รายการนี้ขอ350บาทนะครับรายการที่9นะครับต่อมาฮะรายการที่10ครับ รายการที่10เนื้ออัลปาก้าซาตินคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากทองแดงลมดำครับนี่ฮะรายการที่10นะครับ เลขคุณเบอร์หมายเลข37ครับนี่เอาไป300 บาทพอพี่ชายนะครับเนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงหน้ากากลมดำพี่นะ ต่อมาครับรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับเปิดออกมาครับพี่รายการนี้เนื้อขาปินโตนะครับคุยพื้นลงยาแดงหน้ากากแบ็คโรเดียม2กษัตริย์นะครับลงยาจีวรแบบอุดมวลสารปิดทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลข13ครับ หน้ากาก2แบ็คโรเดียม 2K นะครับนี่ โอ้ยสวยจริงพี่รายการนี้เนื้อปินโตนะครับเนื้อขาปินโตนี่ฮะ สวยจริงพี่ เลขคนเบอร์12นะครับ นี่ฮะรายการนี้ขอ300 บาทพอพี่นะครับรายการที่11นะครับ รายการที่12นะครับรายการนี้เปิดออกมาฮะ เนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณครับมารายการนี้พี่เนื้ออัปปาก้าหล่อโบราณ เนี่ยฮะ รายการนี้ขอ450 บาทนะครับ เนี่ยฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการต่อไปรายการที่13รายการที่13พี่รายการนี้เป็นเนื้อไม้พญางิ้วดำนะครับเนื้อไม้พญางิ้วดำนะครับติดจีวร หลวงปู่นะครับตอกคด8รอบเลี่ยมกรอบนะครับ เลขค้นเบอร์นะครับหมายเลข42นะครับ นี่ฮะรายการนี้450 บาทเท่ากันพี่นะรายการที่13ต่อมาครับรายการที่14ครับรายการที่14เนื้อชุบเงินโบราณนะคุยพื้นลงยาธงชาติครับ นี่ฮะ รายการนี้ขอ300 บาทพอพี่ชายนะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข6กระดกซับฮะขอ300 บาทพอพี่นะรายการที่14นะครับ ต่อมารายการที่15นะครับพี่ชายนะครับรายการที่15 รายการที่15นะครับขออนุญาตเปิดออกมาฮะ รายการนี้โอ้โหสวยๆเลยพี่รายการนี้เนื้ออัปปาก้านะครับคุยพื้นลงยาแดงนะครับหน้ากากสามกษัตริย์ฝังพลอยไล่สีนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข4ครับรายการนี้จัดสร้างเพียง19เหรียญนะครับรายการนี้ขอที่500นะฮะรายการนี้ขอที่500บาทนะพี่นะรายการที่15นะครับ ต่อมาครับรายการที่16นะครับ รายการที่16เปิดออกมาพี่เนื้อชุบ 2K ลงยาแดงครับ นี่ฮะ 2K ลงยาแดงพี่รายการนี้เลขโค้ดนัมเบอร์นะครับหมายเลข40นะครับรายการนี้ขอ350บาทนะพี่นะเนื้อ2กษัตริย์ลงยาแดงนะครับรายการนี้ขอ350บาทนะครับพี่รายการที่16นะครับต่อมาฮะรายการที่17ครับ รายการที่17นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็น เนื้อชุบทองโบราณตอกโค้ดก้อนทองรอบหลังแบบอุดมวลสารเลขโค้ดนัมเบอร์นะครับหมายเลข14ครับรายการนี้ขอที่500บาทนะครับรายการนี้ขอที่500บาทนะครับพี่นะรายการนี้รายการที่17นะครับ ต่อมาครับรายการที่18ครับรายการที่8เนื้อชุบแบ็คหน้าเงินนะครับเต็มพื้น นี่ฮะเนื้อชุบแบ็คหน้าเงินเต็มแผ่นนะฮะ โอ้โหสวย เลขคนเบอร์เลข18พี่รายการนี้ขอ350นะพี่นะหน้ากากเงินเต็มแผ่นนะพี่นะนี่350บาทพอพี่นะครับรายการที่18นะครับ ต่อมาฮะรายการที่19รายการที่19เปิดออกมาครับพี่โอ้โหรายการนี้เป็นล็อกเก็ตนะฮะ นี่ฮะล็อกเก็ตฉากส้มหลังอุดมวลสารพักหน้าปกนะพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข7นะรายการนี้ขอ500บาทนะพี่รายการนี้ขอที่500บาทนะครับนะรายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับ รายการที่20นะครับขออนุญาตเปิดมาเป็นเนื้อตะกั่วอวนนะครับ ต่อคุดนามะพาทะฝันตะกุดสามกษัตริย์หลังติดจีวรและเกศาพี่รายการนี้จัดสร้างเพียงแค่11องค์ในโลกนะครับรายการนี้จัดสร้างเพียงแค่11องค์ในโลกนะพี่นะรายการนี้มาชมกันก่อนพี่นะรายการที่10รายการที่20นะพี่ต่อโค้ดรวมนะฮะตะกรุดสามกษัตริย์พี่นะมีเกศาจีวรเลขโค้ดเบอร์หมายเลข10นะครับรายการนี้ขอที่550บาทนะครับ550บาทพี่นะรายการท็อปนะครับจัดสร้างเพียงแค่11องค์ลงเลขโค้ดเบอร์หมายเลข10นะต่อมาครับรายการต่อไปครับพี่ชายรายการที่21นะครับ รายการ 21 นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณนะครับนะลงยาธงชาตินะครับลงยาธงชาติเลขคนเบอร์เลข26นะครับรายการนี้เอาไป300บาทนะครับ300บาทแต่ถ้าใครจะรับคู่กันนะผมให้500คู่นี้นะครับปิดได้ปิดมานะครับพิเศษที่สุดแล้วนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับนะรายการ22นะครับเปิด25ในองค์นะพี่อยู่นี้นะ22เปิดขึ้นมาครับ รายการ22เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นล็อกเก็ตฉากหลังอุดมวลสารท้าวเวสสุวรรณเลี่ยมกรอบลุ้นเลขลุ้นเหรียญนำเลิกนะ168นะครับรายการนี้ฉากทองดวงดีพี่โอ้โหอย่างงามฮะรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข19นะครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลข19พี่สวยๆเลยนะครับรายการนี้ขอ550บาทนะครับ550 500บาทจัดไปพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการถัดไปเป็นรายการที่23นะครับ23นะครับ รายการ23นะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมานะพี่นะรายการ23เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเพ้นพิเศษแบบที่1ครับนะงานเพ้นเพิ่งได้มาเลยพี่รายการนี้เป็นวัดด้วยนะครับเพ้นเป็นวัดนะสวยพี่รายการ23นี่ฮะเพ้นเป็นวัดนะครับรายการนี้นี่ฮะ สวยๆนะโค้ดเบอร์หมายเลข13นะครับ นี่ฮะรายการนี้เอาไป500บาทเหมือนกันพี่นะ500บาทเหมือนกันครับเนี่ยรายการ23นะครับต่อมาฮะรายการที่24ครับ รายการที่24นะครับเปิดออกมาครับพี่ รายการที่24ครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับโอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อชุบแบ็กสองกษัตริย์พี่นะครับเงินทองนะครับแบ็กสองกษัตริย์เงินทองครับพี่ๆนะสวยๆเลยนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะแบ่งปันให้พี่นะครับที่เลขคนเบอร์เลข16แบ่งปันให้พี่ที่300นะฮะขอที่300บาทนะครับรายการที่24นะครับ ต่อมาครับรายการ25นะครับ25นะครับรายการสุดท้ายนะครับเอ้ย26มี26พี่โทษทีนะผมหยิบมา26รายการนะครับมี26รายการพอดีเลยพี่ นะครับ26นะครับมาฮะมาลุ้นกันพี่ๆพร้อมๆกันครับสำหรับ EP เช้านี้นะครับมากันแบบช้าๆนะครับนะได้ดูแบบเต็มเต็มจุกจุกจุกกันเลยนะครับรายการนี้เปิดมาพี่รายการที่25ครับโอ้โห รายการนี้เป็นองค์ดาราพี่เพ้นพญานาคครับ องค์นี้ได้เพ้นพญานาคราชนะครับเลขคนเบอร์เลข43พี่รายการนี้ก็500 บาทเช่นกันพี่นะ500 บาทเช่นกันพี่นะรายการที่25ต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับพี่นะครับรายการที่30นะครับรายการสุดท้ายนะครับ รายการ26รายการสุดท้ายที่โทษที26รายการสุดท้ายเปิดขึ้นมา รายการนี้เนื้อชุบแพ็คเนื้อชุบแบ็คหน้าทองเต็มแผ่นที่โอ้โหหน้าทองเต็มพื้นเลขคนเบอร์หมายเลข34ครับโอ้โหเนี่ย สวยเลยพี่นะองค์ละ300 บาทนะครับแต่เอาคู่ไปผมให้500เลยนะแต่ถ้าแยกองค์ก็300พอนะครับ มาฮะวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่น้องนะครับนะทั้งหมดก็26รายการในพี่สำหรับ EP นี้นะฮะหากชอบถูกใจรายการไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ ID Line และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำหรับนี้ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ